มีมองเอง สี่ สามเก้าสามเก้า ไอ้เปิดต่อไปอ่ะต่อแม่เหรอ โลโล อืมปิดไฟก่อน โลโลโอเค คิดถึงจริงๆนะจ๊ะ
เพลงเดียวพอปวดเยี่ยว
เอาเอาเอาสองเพลงเลยเอาคิดถึงก็เรียม คิดถึงก็เรียมจะอื้น ว่า
ลมแรงเนี่ยวันนี้
ใช่
เออ
ผมกลัวอย่างเดียวแหละไม่กลัวอะไรหรอกกลัวแรงมันมันใกล้ทะเลด้วยไง
ใช่ อย่าเลย แล้วมันก็ครึ้มด้วยเนาะ ไม่ค่อยโปร่ง งานเยอะไหมพี่
เรื่อยๆเลย ไปไปเรื่อยๆ
มีเรื่อยๆดีแล้ว
แต่ตอนนี้มันค้ำอยู่หรอก
ใช่ครับ
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย ความพี่เอ๋ยนั้นจริงหรือเปล่า ไม่ลืมรักเราเมื่อครั้งก่อนนี้ กี่เดือนกี่ปี ก็ยังเฝ้า รอรักของเราเมื่อไรจะมา อย่าหลงเมืองกรุง ลืมทุ่งบ้านเรา ไม่คิดถึงสาวที่อยู่บ้านนา รูปน้องไม่สวยไม่รวยล้ำผิวกายก็ดำเป็น ลมเดือนเมืองฟ้า ที่สาวสอง โอ้ กรุงเทพยอดงามตากแดดหน้าดำขยันอย่างนี้ จะวอนคุณพ่อจะเรียกให้น้องแหวนเพชรแหวนทองไม่ต้องมี รักจริงคนดีจึงรีบมาขอ จะรอทั้งวันที่พี่จะมา พี่จ๋าพี่จ๋า จงมาขอ น้องก็รักพี่อย่างสุดซึ้งรักและคิดถึงจึงได้รอ อย่ามาร้องขอ คิดถึง อยู่เลย
คีย์บอร์ดตัวนี้มาข้างเดียว คีย์บอร์ดมาข้างเดียว
แป๊บนึงนะพี่ดึงสายออกไป
จะรอทั้งวันที่พี่จะมา พี่จ๋าพี่จ๋า จงมาขอ น้องก็รักพี่อย่างสุดซึ้งรักและคิดถึงจึงได้รอ อย่ามาร้องขอ คิดถึง
คีย์บอร์ดมาข้างเดียวคีย์บอร์ดตัวที่สอง
เสียบเสียบสองลายมัน drop พี่ผมเลยดึงดึงออกไปข้างหนึ่ง
อ๋อเสียบสองอันแล้วมัน drop เหรอต้องทำเป็น mono ไหม
ครับ เอาเอาเป็น mono ก็ได้พี่
โอเคนะเดี๋ยวพี่กดกดลิงก์ให้
ครับผม
โอเคครับอ่ะขอขออีกรอบหนึ่งทำเกมใหม่ คีย์บอร์ดเดียว
พี่พี่กดคีย์บอร์ดก่อน
โอเคครับ
พี่จ๋าพี่จ๋าจงฟังเสียงเรียกในเล่า เป็นเสียงของเรียมคนเก่า ที่เฝ้าตามหาให้กลับสุพรรณ พ่อแม่เรียมตายวัวควายไรนาเรียมนั้น ไม่มีใครเขาจะทาน เรียมไม่ขวัญคนดีของเรียม เรียมกลับสุพรรณลูกน้องสวรรค์ลืมพ่อลืมแม่ วัวควายของเรียมตายแน่ อนาจใจแท้เพราะไม่เคยเจียม เรียมกลับสุพรรณ ตามความผิดหวังของเรียม กลับไปเรียมจอกและเสียม คิดถึงเธอหน้าไม่ได้ลูกหลวง สุพรรณบ้านเราคิดถึงตลอดเวลา ถึงแม้จะเป็นบ้านป่า มีไรมีนา มีข้าวสาร คิดถึงเมืองหลวง หลอกลวงจึงหนอคนกรุง น้ำตาพี่สาวบ้านทุ่ง ไม่เคยเนียมมีมากนักหนา เสียงนี้ที่ใดแม่จ๋าจงฟัง เสียงนี้ใช่แน่ เป็นเสียงของเรียมลูกแม่ ที่แม่สะแงร้องเรียกหวน แต่สิ่งของวิญญาณแห่งทุกข์ลอยมา สอนลูกให้รู้คุณค่า แต่ยังรัก กลับ